สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานของอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ แล้วก็ยังมีของ @หวังค่ะ 10 หน่วยล่างของ @pimmy นะคะ บัวคำศรี ชุดเลขดับก็จะมีดับของสายลมเหนือที่ FC ถามหามา แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกเรามาดู 10 ล่างกับหน่วยล่างของ @pimmy กันก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา 10 ล่างก็เข้าไปสำหรับเลข 8 นะคะ หน่วยล่างก็เข้าไปสำหรับเลข 9 สลากออก 89 ส่วนแนวทางงวดนี้ชุด 10 ล่างของ @pimmy ก็จะให้เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 ส่วนหน่วยล่างของ @pimmy แนวทางงวดนี้จะให้เลข 0 เลข 2 เลข 5 เลข 6 เลข 8 เลข 9 เลข 1 แล้วก็เลข 3 ส่วน 10 หน่วยบนของ @pimmy ของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาค่ะ จะเป็นชุดสรุปล่างของรัชนกมีโชค แนวทางงวดนี้เด่นล่างของเขาให้เลข 1 ตัวเจาะก็จะมี 10 11 15 16 18 แล้วก็ 19 ส่วนชุดสรุปบนของเขายังไม่มาเนาะ เดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาก็จะเป็นของ @หวังนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้มา3ตัวจะมีเลข3เลข6เลข8ตัวเจาะก็จะมี30 60 80 31 61แล้วก็81จริงๆของ @หวังก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดระเด่นกันเลยค่ะอันนี้จะเป็นชุดคู่โต๊ดบนของเขาแนวทางงวดนี้ค่ะจะให้81 82 84 86 91 92 94แล้วก็96นะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดระเด่นด้วยเนาะ ส่วนชุดต่อมาจะเป็นของบัวคำศรีค่ะอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะของบัวคำศรีนะคะ ชุด3ตัวก็จะให้531 480 2ตัวก็จะมี31 80 91แล้วก็71แอดก็ขอบคุณของบัวคำศรีด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดผลงานของอาจารย์คมกันเลยนะคะ10ชุดบนล่างของเขา แนวทางงวดนี้ก็จะให้19 16 37 34 46 41 55 52 82แล้วก็83ค่ะ ตัวเน้นก็จะมีไฮไลท์อยู่นะคะแอดก็ขอบคุณของอาจารย์คมด้วยเนาะ ผลงานต่อมาจะเป็นของอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปค่ะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อน เลขเด่นของเขาก็จะให้เลข5กับเลข8เจาะชุด2ตัวก็จะมี05 45 95 17 08 18 91แล้วก็97ชุดข้อมูล3ตัวก็จะให้405 408 508แล้วก็497 ส่วนต่อมาจะเป็นชุดข้อมูลเลขล่างนะคะ เลขเด่นจะให้เลข 9 กับเลข 3 ตัวเจาะก็จะมี 90 95 09 59 30 35 03 แล้วก็ 53 นะคะ จริงๆตัวเน้นของเขาก็จะมีปากกาสีแดงวงกลมอยู่เนาะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอร์ก็ขอบคุณของอาจารย์โกยบ้านไร่ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของ@กริชกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นชุด 2 ตัวพิกัดบนนะคะ แนวทางงวดนี้ก็จะให้ 02 03 04 06 14 16 19 62 63 81 82 83 86 92 93 แล้วก็ 96 ค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นชุด 3 ตัวของเขานะคะ ข้างบนจะเป็น 3 ตัวเด่น ข้างล่างจะเป็น 3 ตัวรอง ก็ชื่นชอบตัวไหนยังไงก็ลองเม้นบอกแอดกันบ้างเนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ ส่วนอีกหนึ่งชุดค่ะ อันนี้จะเป็นชุดพิเศษ 3 ตัวบนของเขา ก็ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้นะคะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงเนาะ แอดก็ขอบคุณของ@กริชด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นของ 2 ตัวบนนะคะ ตรงๆของยานทิพย์ VIP ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานแนวทางงวดนี้ ใครที่ชื่นชอบยังไง ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณของยานทิพย์ VIP ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของแมงปอนะคะ หวยแมงปอ แนวทางงวดนี้ชุด 3 ตัวพิกัดบนของเขาก็จะให้ 942 842 872 792 793 แล้วก็ 692 ค่ะ ชุด 2 ตัวบนล่างก็จะให้ 92 93 82 83 72 75 42 47 แล้วก็ 48 ตัวเน้นของเขาก็จะมีดอกจันกากบาทอยู่ข้างหน้านะคะ ใครชื่นชอบยังไงก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นชุดเลขดับกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดับหลักร้อยของสายลมเหนือ ผลงานแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข 5 นะคะ ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นตัดทิ้งแต้มรวมบน แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข 4 จริงๆชุดผลงานของสายลมเหนือ FC ก็ถามหากันมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แอดก็ไม่เจอเนาะ พอดีเพิ่งเจองวดนี้ก็เลยนำมาแบ่งปันให้ ใครที่ชื่นชอบยังไงก็สามารถมาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ค่ะ แอดก็ขอบคุณของสายลมเหนือด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติม ก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ